สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจ วันนี้ ผมขอ นำ รูปเหมือน หลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ เป็นรุ่นแรกสร้างเมื่อปีพศ สองห้าศูนย์ห้า นะครับ เป็นพระเนื้อดิน ลงรักเก่าเดิมๆเลยนะครับ พระองค์นี้ เป็นพระที่สมบูรณ์นะครับ อคอไม่ชำรุดนะครับไม่หักนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ เก่าตามอายุของพระนะครับ พระองค์นี้เดิมทีเจ้าของเดิมเนี่ย เขาเลี่ยมจับขอบทองนะครับ ก็ กว่าที่จะพระองค์นี้มาอยู่ที่ผมนี่ก็ ผ่านมาหลายมือ นะครับ ผมชอบองค์นี้ตรงที่ว่า เป็นพระที่ เก่าตามอายุของพระเลยนะครับ เมื่อปีพศสองห้าศูนย์ห้า เป็นรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนี้ ท่านเป็นพระ ที่มีปฏิปทาสูงมาก เป็นข่าวเกลียวกราวในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อสมัยก่อน ตอนที่หลวงพ่อสงฆ์ ท่านได้มรณภาพนะครับ มีมีเต่าขึ้นมาเนี่ย นับ นับร้อยตัวเลยนะครับ ขึ้นมา มาเคารพศพนะครับ หลวงพ่อสงฆ์ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ แดนใต้นะครับ จังหวัดชุมพร ก็ ถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่ มีพลังเมตตาสูงมากเลยครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับที่ศีรษะของของของรูปเหมือนองค์นี้นะฮะ จะเป็นดินนะครับ จะเป็นดินนะ เพราะอันนี้ก็ลงรักเก่า รักเก่ามากเลยนะครับ เก่าตามอายุของพระเลยนะครับ จัดเป็นพระเครื่องรุ่นแรกรูปเหมือนรุ่นแรกของท่าน ที่น่าบูชาและก็น่าสะสมนะครับ พุทธคุณโดดเด่นมากเรื่องเมตตาแล้วก็แคล้วคลาด นะครับ ติดอันดับต้นๆของทางใต้เลยนะครับ เป็นรูปเหมือนที่ ทำได้สวยงดงามมาก นะครับ ก็วันนี้ก็ ผมก็ได้ นำมา ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ ในเพจ ส่องกล้องผ่านเลนส์เพจของ Koo Hatyai นะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา ที่ถูกต้อง สืบไป ครับผม